สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำเมี่ยงปลาเผาค่ะ ค่ะก็จะมีปลานิลนะคะ ใครจะใช้เป็นปลาช่อนหรือปลาทับทิมก็ได้นะคะ ค่ะก็จะมีปลานิลมีใบเตย มีเกลือ มีแป้งมัน อันนี้คือส่วนปลานะคะ ค่ะส่วนน้ำจิ้มก็จะมีผักชีเราจะใช้ทั้งต้นเลยนะ แล้วก็พริกใช้ทั้งสีเขียวและสีแดงนะคะ แล้วก็มะนาว กระเทียม น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส ส่วนผงชูรสใครไม่ชอบไม่ใส่ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีถั่วตัด ค่ะ ส่วนผักเครื่องเคียงก็จะมีสลัด มีต้นหอม มีผักชี ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง แล้วก็จะมีเส้นหมี่ ใครจะใช้เป็นเส้นหมี่หรือวุ้นเส้น หรือขนมจีนก็ได้ค่ะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนค่ะ พริกแดงจินดาเขียว แล้วก็แดงนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ รากผักชีค่ะ เราก็จะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ผักชีนี้เราใช้ทั้งต้นเลยนะคะ หลังจากพริกละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วตัดลงไปค่ะ ค่ะ เราก็จะโขลกให้ละเอียดค่ะ หลังจากที่โขลก ทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำต้มสุกลงไปแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำตาลค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมเกลือกับแป้งมันนะคะ นี่คือเกลือค่ะ แป้งมันค่ะ ผสมแป้งมันให้เข้ากันกับเกลือค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา แป้งกับเกลือแล้วเราก็จะขยำแป้งกับเกลือให้เข้ากันนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใช้ใบเตยนะคะ ยัดท้องปลาค่ะ กันคาวนะคะ เขาจะได้หอมๆนะ ถ้าใครไม่มีใบเตย สามารถใช้ตะไคร้ได้นะคะ จากนั้นก็จะใส่ตรง ปากด้วยค่ะ ดับคาวนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาคลุก กับแป้งกับเกลือนะคะ แป้งกับเกลือนี่เราขยำเข้ากันแล้วนะ ค่ะ จากนั้นนำไปย่างค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมา ตักขี้เถ้าใส่นะ ตักขี้เถ้ากบค่ะ เราจะไม่ให้ไฟแรงมากนะ ค่ะ หลังจากกบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำปลาลงย่างเลยค่ะ เราจะนำปลาลงย่างเลยค่ะ เราจะย่างไฟไม่แรงมากนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ ช่วงที่เรารอปลาสุกนะ จากนั้นเราก็จะมาลวกเส้นค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ลงแป๊บเดียวนะคะ นี่ก็คือเอาขึ้นได้เลยค่ะ พักไว้ค่ะ เราก็จะไปคลุกน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะโรย น้ำมันกระเทียมเจียวเล็กน้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะพักวางไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะไปทำน้ำจิ้มต่อค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมากลับปลานะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะย่างต่อค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมากลับข้างกันนะคะ ค่ะ เราก็จะย่างต่ออีกสักพักเดียวค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมกันนะคะ ผักสลัดค่ะ เนื้อปลาค่ะ เส้นหมี่ค่ะ จะเป็นวุ้นเส้นหรือจะเป็นเส้นหมี่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะใส่ผักค่ะ ผักชีฝรั่ง ต้นหอม ผักชีไทยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็น ราดน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะ ชิมค่ะ อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดมาก เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เมี่ยงปลาเผาเมนูต้อนรับปีใหม่เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะทำกินทำขายได้นะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ